ถนนคนเดินชุมพร บริเวณหน้าสถานีรถไฟชุมพร นะครับพาท่านมาเที่ยว ในช่วง จะใกล้ๆกับเทศกาลตรุษจีน ที่นี่ชุมพรนะครับ มาดู ร้านค้าขายของกินเยอะแยะเลย ครับ บรรยากาศ ช่วงเย็นวันนี้ อากาศ เย็นกำลังสบายเลยนะครับ มีนักเรียน ทุนการศึกษาโรงเรียนเทศบาลท่าตะเภา
ก่อนจากกันไป จะไม่ร้องไห้ฉันขอสัญญา
นะครับอืม ดูบรรยากาศ ร้านค้า ของกินเยอะแยะ เดินมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์ เป็นวันศุกร์ แม่ค้าถนนคนเดินนี่มีกี่วันอ่ะ มีศุกร์เสาร์นะครับ นี่ แคบหมู โอ้ชิมได้ด้วย อืม กรอบเลย อร่อยนะเนี่ย แคบมัน อืมได้ยินเสียงกรุบกรับด้วย คนเยอะอยู่นะครับวันนี้ เมื่อก่อนผมก็เข้ามาครั้งหนึ่งแล้ว นะครับแต่ว่า เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆวันนี้มีโอกาส เข้ามาอีกครั้งบรรยากาศในตอนช่วงค่ำวันนี้ คนคึกคักเลย นะ อืม
หนูโอนไปยี่สิบเองได้ป่ะ
ที่นี่เขามีอะไรกัน เป็นจำหน่ายเสื้อของโรงเรียน
แอร์ดินกับเยอะเทียมมันซันเนี่ยเนาะ
ไปเดินดูกันต่อนะครับ ถ่ายภาพบรรยากาศรวมๆมา เดินไปเรื่อยๆด้านซ้ายมือจะมองเห็น รถไฟโบราณ นะครับก็จะเป็นจุด ถ่ายรูปเซลฟี่ ของผู้ที่มาเที่ยว ที่ชุมพรนะครับ ลงใครเดินทางรถไฟแล้วก็ บริเวณหน้าสถานีรถไฟเลย นี่มองเห็นไกลๆทางด้านนู้นนะครับ รถไฟโบราณ ไปดูกันต่อทางด้านนี้ นะครับ บรรยากาศ ช่วงเดือน เออนี่มันเดือนกุมภาแล้วเนี่ย ต้นเดือนกุมภา อากาศ ก็ สบายสบายเลยนะครับอากาศไม่ร้อน หนาวก็ไม่เชิงจะหนาว มีอากาศมีความเย็นอยู่บ้าง นะครับไม่ถึงขั้นหนาว นะครับก็ ถนนคนเดินชุมพร มาแล้วก็มีโอกาสก็ เสื้อนะครับ เที่ยว เที่ยวชุมพร มาเรื่อยๆทางด้านนี้นะครับ มาทางด้านนี้บ้าง ถนนคนเดินชุมพร ของกินเยอะนะครับ ช่วงเย็นช่วงค่ำ คนก็นิยมที่จะมา หาอะไรกินกันที่นี่นะครับ ชุมพรคึกคักเลย ทางด้านนี้มีรถไฟ โบราณอีกนะครับอืม นี่คือเสน่ห์ของ ตลาด ที่เป็นถนนคนเดินนะครับ นี่ ดูรถไฟก่อน รถไฟรถไฟ ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างรถไฟ <laughs> สมัยก่อน มีเพลง ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง ครับบรรยากาศเห็นแล้ว อืม หิวเลย หิวเลยว่าของกินเยอะ ชวนให้ อยากจะกินนะครับ เลือกซื้อเลือกหากินกันได้เลย นะครับก็เดินมาจน สุดถนนทางด้านนี้ก็จะเห็น สถานีรถไฟ ที่เป็น สถานีเก่านะครับ ขวามือก็จะเป็นสถานีใหม่ ที่กำลัง ก่อสร้าง นะครับ นั่นคือสถานีรถไฟชุมพร เก่า ด้านนี้ก็จะมีป้ายถนนคนเดิน อีกแห่งหนึ่งนะครับ มาทางด้านนี้นิดนึง จะเห็นรู้สึกว่าจะเป็นลานเบียร์ละมั้งเนี่ย โอ้ ชาวต่างชาติเยอะเลยนะครับ เออเป็นซุ้มลานเบียร์นะครับ บรรยากาศดี ชาวต่างชาติฝรั่ง ชาวจีนก็มองเห็นอยู่นะครับชาวจีน อันนี้อินโดนีเซียป่ะ <laughs> อินโดนีเซียหรือเปล่าโอ้โหนี่มาไต้หวันหรือเปล่า <laughs> ไอ้มา action เหรอ <laughs> มาเห็นกล้องเลย action เลย นะครับ ก็ พามาเที่ยว คุยสนุกๆไปนะครับมี <laughs> นักท่องเที่ยวเขาก็มา action โอ้โหเอออันนั้นเกาหลีป่ะ <laughs> เออ เราก็อำอำไปนะครับ เป็นร้านอะไรเนี่ย
ได้นะคะ
อ่าข้าวไข่เจียว
ข้าวห่อไข่ไข่ห่อข้าวก็มีนะ
อ่ะ อัน อ๋อนี่เป็นเป็นพวกน้ำพริกปลาหยองอะไรพวกนี้นะครับ
ดาวค่ะ
อืมนะครับ
ของจังหวัด
นะครับโอ้นี่
อร่อยนะคะ
นี่ทอดมันก็มีนะครับอืม
ค่ะ
พาท่านมาดูชมตลาดถนนคนเดิน ที่นี่ชุมพร นะ แม่ค้าก็มีศุกร์กับเสาร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีศุกร์กับเสาร์
นะคะสุกร์เสาร์ค่ะ
นานเห็นไหมเสียงแจ้วเลย
ได้ค่ะ
<laughs> แม่ค้าน่ารักด้วยนะครับชุมพรเนี่ยเสียงหวานเลยนะครับครับ ก็ เอามาฝากท่านเพียงเท่านี้นะครับ